สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ STORY-เรื่องเล่ากันนะครับ ถ้าจะพูดถึงอาหารว่าชอบกินอาหารแบบไหนสไตล์ไหน หลายคนคงจะคิดอาหารหลายๆแบบ อาหารหลายๆอย่าง อยากกินนู่น อยากกินนี่ หรือกินอะไรก็ได้ต่างๆนานา เพราะถึงไม่อร่อย วันหลังก็ค่อยหาร้านใหม่ หาเมนูใหม่มากินได้แบบสบายๆ โดยไม่ต้องซีเรียสมากว่าวันนี้เนี่ยจะกินอะไร แต่ถ้าถามคุณว่าก่อนที่คุณจะตาย อาหารมื้อสุดท้ายของคุณ คุณอยากกินอะไร เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคิดแล้วคิดอีก กว่าจะรู้คำตอบอย่างแน่นอน และคุณรู้หรือไม่ว่าฆาตกรส่วนใหญ่เขาขอเมนูแบบใดกันบ้าง ก่อนที่เขาเนี่ยจะลาลับโลกนี้ไป ลองไปฟัง10อันดับกันเลยครับ สำหรับคลิปบางช่วงบางตอนอาจจะมีความรุนแรง ซึ่งทางช่องเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะครับ และไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี แต่ถ้าหากจะดูเพื่อเป็นกรณีศึกษา ผมแนะนำว่าให้ดูกับผู้ปกครองนะครับ คนที่ 1 อันเลนลีไทนี่เดวิด อายุ 57 ปี จากฟลอริดา ข้อหาคือขโมยของฆาตกรรม 3 ครั้ง และถูกประหารโดยเก้าอี้ไฟฟ้า ซึ่งอาหารมื้อสุดท้ายของเขาคือหางกุ้ง lobster มันฝรั่งทอด กุ้งทอด หอยทอด ขนมปังกระเทียม root beer คนที่ 2 เท็ดดี้ บันดี้ อายุ 43 ปี จากฟลอริดา ข้อหาของเขาคือข่มขืน แหกคุก ฆาตกรรม 35 ครั้ง และถูกประหารโดยเก้าอี้ไฟฟ้า อาหารมื้อสุดท้ายของเขาคือสเต็ก ไข่ดาว ขนมปังเจลลี่ นม น้ำส้ม ต่อมาคนที่ 3 โฟริดันโด นิโกลา ซักโก อายุ 36 ปี และบาโตโลเมโอ เวนเซนติ อายุ 39 ปี จากเมสซาชูเซตส์ ข้อหาเนี่ยคือฆาตกรรม 2 ครั้ง และถูกประหารโดยเก้าอี้ไฟฟ้า อาหารมื้อสุดท้ายของเขาคือ ซุป เนื้อ ขนมปัง และชา คนที่ 4 จอห์นเวเกซี่ อายุ 52 ปี จากอิลลินอยส์ ข้อหาข่มขืนและฆาตกรรม 33 ครั้ง และถูกประหารโดยฉีดยาพิษ อาหารมื้อสุดท้ายของเขาคือกุ้งทอด 12 ตัว ชุดไก่ทอด KFC เฟรนช์ฟราย สตรอเบอรี่ คนที่ 5 ลิกกี้เล แลคเตอร์ อายุ 42 ปี จากอาร์คันซอ ข้อหาเนี่ยคือว่าฆาตกรรม 2 ครั้ง และถูกประหารโดยการฉีดยาพิษ อาหารมื้อสุดท้ายคือ สเต็ก ไก่ทอด พายพีแคน และก็เชอร์รี่ครับ คนที่ 6 ลอนนี่ เทอร์กิล อายุ 40 ปี จากเท็กซัส ข้อหาฆาตกรรม และถูกประหารโดยการฉีดยา อาหารมื้อสุดท้าย ไก่ย่าง มันบดราดน้ำกีวี ผักรวม ขนมปัง ชา น้ำพันช์และน้ำเปล่า คนที่ 7 ลอนนี่ ลี การ์เนอร์ อายุ 49 ปี จากยูทาห์ ข้อหาฆาตกรรม 2 ครั้ง และถูกประหารโดยการยิงเป้า อาหารมื้อสุดท้ายคือหางกุ้งล็อบสเตอร์ สเต็ก น้ำแอปเปิล ไอศครีมวานิลา โดยระหว่างกินเนี่ยเขาขอผู้คุมว่าขอดู Lord of the Ring ด้วยครับ ต่อมาคนที่ 8 นะครับ สตีเฟน เวย์ แอนเดอร์สัน อายุ 49 ปีจากแคลิฟอร์เนีย ข้อหาลักทรัพย์แหกคุก ฆาตกรรม 7 ครั้งและถูกประหารโดยการฉีดยา อาหารมื้อสุดท้ายของเขาคือแซนด์วิชชีส 2 ชิ้น คอตเทจชีส รำข้าวโพดและข้าวโพดผสมกัน พายพีช ไข่เท้า ไอศครีมช็อกชิพ คนที่ 9 เทเรซา ลูอิส อายุ 41 ปีจากเวอร์จิเนีย ข้อหาคือฆาตกรรม กบฏ ขโมยของ และถูกประหารโดยการฉีดยาพิษ อาหารมื้อสุดท้ายคือไก่ทอด ถั่วกับเนย พายแอปเปิล แล้วก็พริกไทยครับ ต่อมาอันดับสุดท้ายคือคนที่ 10 นะครับ ทิโมธี แม็กวี อายุ 33 ปี จากอินเดียนา ข้อหาฆาตกรรม 168 ครั้ง และถูกประหารโดยการฉีดยาพิษ อาหารมื้อสุดท้ายของเขา เขาขอแค่ไอศครีมมิ้นท์ผสมช็อกโกแลตชิพแค่นั้นครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นเรื่องน่ารู้รอบโลกที่เรานำมาฝากกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางช่องต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังจนจบ และต้องขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ต่างๆ ที่คอยแนะนำให้กำลังใจกันมาโดยตลอดด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ